Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด follow หรือกด subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านใช้ช่องทางไหนในการรับชมรับฟังรายการของเรานะครับสำหรับเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ ที่ทางรายการนำเสนอในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเช็คนะครับแน่นอนครับใน อดีตที่ผ่านมาเนี่ย เวลาที่เราต้องการจะโอนเงินชำระเงินเนี่ยเราก็ใช้เช็คกันเป็น เครื่องมือที่สำคัญนะครับแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบทบาท ของเช็คในการที่จะโอนเงินต่างๆเนี่ยหรือการชำระเงินให้กับบุคคลอื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย เรามีช่องทางในการโอนเงินชำระเงินเนี่ยมากมายหลายวิธีการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ โอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์การใช้บัตร ATM หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ความสำคัญและก็บทบาทของเช็คในเรื่องของการทำมาค้าขายเนี่ยก็ยังมีอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับประเด็นปัญหา สำคัญที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของกรณีที่มีการเกิดเอาเช็คที่มี การซื้อไปจากธนาคารเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแบบฟอร์มเช็คเปล่าๆเนี่ย ไปปลอมลายมือชื่อเข้าแล้วก็เอาเช็คที่ปลอมเนี่ย ไปเบิกเงินจากธนาคารนะครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย ในกรณีลักษณะนี้เนี่ยทางเจ้าของเช็คซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีกระแสรายวันที่มีอยู่กับธนาคารเนี่ย จะมีสิทธิ์ในการฟ้องเรียกร้องเงินที่ธนาคารหักบัญชีกระแสรายวันของตัวเองไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ สิทธิที่ว่าจะมีอายุความที่ต้องใช้สิทธิในการเรียกร้องฟ้องร้องเนี่ย มากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะเป็นประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอในตอนนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็สมมุติว่ามีบริษัทชื่อบริษัทกแล้วกันนะครับก็เป็นบริษัทที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านการเกษตรอาหารต่างๆก็ในบริษัทกเนี่ยก็ตามปกติของธุรกิจการค้าทั่วไปก็จะมีเจ้าที่พนักงานที่ดูแลด้านการเงินและก็บัญชีถูกไหมครับ ในบริษัทกเนี่ยก็มีนายหนึ่งที่เป็นเจ้าที่ที่รับผิดชอบดูแลทางด้านบัญชีแล้วก็การเงินนะครับ ซึ่งโดยปกติธรรมชาติของเจ้าที่ที่ดูแลด้านการเงินและก็บัญชีเหล่านี้นะครับ เขาก็จะดูแลรักษาเรื่องของเช็คด้วย แล้วปกติก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการดูแลจัดเตรียมเช็คกรอกข้อความในเช็คเพื่อเอาไปให้กรรมการผู้มีอำนาจเนี่ยลงลายมือชื่อสำหรับในการสั่งจ่ายเงินตามเช็คไปนะครับก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าในหนึ่งที่ว่าเนี่ย ก็เกิดเอาแบบฟอร์มเช็คของบริษัทเนี่ย ไปปลอมลายมือชื่อของกรรมการผู้มีอำนาจนะครับ แล้วก็จัดการที่จะเอาเช็คที่มีการปลอมลายมือชื่อที่ว่าเนี่ย ไปเบิกเงินจากธนาคารมั่นคงซึ่งเป็นธนาคารที่มี บัญชีกระแสรายวันอยู่นะครับก็ธนาคารก็ได้รับเช็คแล้วก็เบิกจ่ายเงินตามเช็คไปให้กับคนที่เข้ามาขอเบิก แล้วก็โดยปกติทางปฏิบัติแล้วครับ ธนาคารก็จะมาหักเงิน ในบัญชีกระแสรายวันของบริษัทกไป ตามจำนวนเงินที่ระบุในเช็คนะครับแล้วก็ที่ธนาคารเบิกจ่ายไป หลังจากที่เกิดเหตุที่ว่าเนี่ยจริงๆเวลาก็ผ่านไป หลายปีนะครับในคดีเรื่องนี้ประมาณ3ปีโดยประมาณ ก็ปรากฏว่าบริษัทกเนี่ย ก็ด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่นะครับ <coughs> เกิด ตรวจสอบพบขึ้นมาว่ามีการใช้เช็คปลอมแล้วก็เบิกถอนเงินจากบัญชีไปก็เลยมาฟ้อง เรียกร้องเงินจากธนาคารมั่นคง ให้ชำระเงินคืนซึ่งโดยยอดรวมๆก็ตีประมาณล้านบาทนะครับว่า ให้จ่ายเงินจำนวนนี้ <coughs> ที่ควรจะมีอยู่ในบัญชีของตัวเองแต่ว่าธนาคารเบิกจ่ายไปตามเช็คปลอมที่ว่าเนี่ย คืนมาให้กับบริษัทกนะครับธนาคารมั่นคงก็ต่อสู้สิครับว่ากรณีอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องความ บกพร่องความ ผิดพลาดความไม่รอบคอบของบริษัทกเองที่ไม่ได้ดูแลรักษาเช็คให้เรียบร้อยเปิดช่องให้พนักงานของบริษัทตัวเองเนี่ยเอาเช็คไปปลอม ลายมือชื่อของกรรมการจนกระทั่งมีการเบิกจ่ายเงินตาม เช็คนั้นไปนะครับแล้วก็เป็นที่มาของการหักเงินแล้วก็อีกประการหนึ่งที่ธนาคารก็ต่อสู้ก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมานานแล้วกว่าที่บริษัทกจะมาฟ้องร้องนะครับ มันผ่านไป 3-4 ปีแล้วนะครับ หลังจากที่มีการเบิกจ่ายเงินตามเช็คไปนะครับซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากตรวจสอบพบนะครับ บริษัทกก็ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์จนกระทั่งมีการดำเนินคดีอาญากับนายหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานคนที่ทำการปลอมเช็คที่ว่านะครับจนศาลในคดีอาญาก็มีคำพิพากษาลงโทษนายหนึ่งไป ตามขั้นตอนนะครับคราวนี้เรามาดูกันเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ปัญหาประการแรกคงเป็นเรื่องของความ รับผิดของธนาคารนะครับในกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้จะเห็นได้ว่าเช็คที่เอามา เบิกจ่ายเงินในบัญชีกระแสรายวันไปเนี่ย เป็นเช็คที่ข้อเท็จจริงก็เป็นที่ยุติแล้วครับว่ามันมีการปลอมแน่ๆนะครับโดยในหนึ่งที่เป็นพนักงานของบริษัทกเนี่ยเป็นคนไปจัดการปลอมลายมือชื่อของกรรมการแล้วก็เอามาเบิกจ่ายเงินจาก บัญชีของธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นหลักการประการหนึ่งของ กฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับเช็คแล้วก็ตั๋วเงินนะครับก็คือว่าเวลาที่มีการ ลงลายมือชื่อปลอมในตั๋วเงินนะครับรวมถึงเช็คด้วยนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยใครก็จะมาอาศัยสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นจากตั๋วเงินหรือว่าเช็คที่มันมีลายมือชื่อปลอมเนี่ยไม่ได้นะครับที่จะมาเรียกร้องหรือว่าใช้สิทธิ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ เช็คหรือตั๋วเงินที่มีการปลอมลายมือชื่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว ธนาคารก็อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะอ้างอิงจาก เช็คที่มีลายมือชื่อปลอมที่ว่านะครับมาหักเงินจากบัญชีได้นะครับ ข้อสำคัญประการหนึ่งก็คือว่าในเรื่องนี้เนี่ย สำหรับธนาคารเองนะครับเราก็ถือว่าเป็น คนที่ประกอบธุรกิจที่เรียกได้เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนถูกไหมครับ เพราะว่าการที่เราเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารเนี่ย เราก็ต้องเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วครับว่า ธนาคารเนี่ยจะดูแล เงินแล้วก็สิ่งที่เราไปฝากเนี่ยด้วยความรอบคอบมีมาตรฐานที่สูงกว่าคนปกติทั่วไปนะครับเพราะเป็นอาชีพเป็นวิชาชีพโดยเฉพาะ งั้นเวลาที่มีการเอา ลายมือชื่อปลอมไปเบิกเงินจากธนาคารโดยการ เอาเช็คที่มีลายมือชื่อปลอมไปเบิกเนี่ยนะครับธนาคารก็มีหน้าที่ที่ต้อง ตรวจสอบ ด้วยความเรียบร้อยนะครับเพราะว่าปกติแล้วธนาคารก็ต้องตรวจสอบทุกครั้งถูกไหมครับที่มีการเอาเอกสารต่างๆไปเบิกถอนเงินนะครับยกเว้นเราใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกรณีอย่างนี้เนี่ย ที่ธนาคารเกิดความบกพร่องผิดพลาดขึ้นมานะครับเบิกจ่ายเงินตามเช็คที่มีการปลอมลายมือชื่อเนี่ยก็ถือว่าธนาคารเนี่ยกระทำโดยประมาทเลินเล่อนะครับทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นธนาคารก็ต้องเกิดความรับผิดนะครับไม่สามารถที่จะหักเงินในบัญชีไปได้แล้วก็ต้องชดใช้เงิน ตามบัญชีที่หักไปเนี่ยคืนให้กับเจ้าของบัญชีนะครับคราวนี้ ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งถ้าเกิดท่านจำได้เมื่อกี้เราคุยกันไปนะครับว่า ในกรณีนี้เนี่ย ธนาคารเขาต่อสู้ด้วยว่า เรื่องของการ ใช้สิทธิเรียกร้องเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีความรับผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าการที่ บริษัทก เจ้าของบัญชีมาฟ้องเรียกร้องหลังจากเกิดเหตุเนี่ย 3-4 ปีแล้วนะครับ คดีมันขาดอายุความแล้วนะครับ ซึ่ง ที่สำคัญก็เป็นอายุความอย่างเช่นเรื่องละเมิดถูกไหมครับว่าอายุความละเมิดปกติแล้วเนี่ยมีอายุความ1ปีนับแต่เกิดเหตุแล้วก็รู้ตัวผู้ที่ต้อง ชดใช้เงินนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มัน 3-4 ปีแล้ว เพราะฉะนั้น มันก็ควรจะถือว่าขาดอายุความไปนะครับแต่กรณีนี้นะครับ ความรับผิดของธนาคารเนี่ยมัน มีหลายแง่มุมด้วยกันนะครับลักษณะประการสำคัญของความสัมพันธ์ตรงนี้คือว่าการที่เวลาเราเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารเนี่ย มันเกิดเป็นสัญญาฝากทรัพย์ขึ้นมาถูกไหมครับเพียงแต่ว่าทรัพย์ที่ว่าเนี่ยก็คือตัวเงินแหละนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีความสัมพันธ์ในแง่ของการเป็นผู้ฝากเงินกับผู้รับฝากอยู่นะครับการที่บริษัทกเนี่ย มาเรียกร้องเงินที่ตัวเองฝากไว้ คืนจากธนาคารนะครับ มันก็เป็นเรื่องของการใช้สิทธิตามสัญญาฝากทรัพย์อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็บังเอิญว่าในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฝากทรัพย์เนี่ย ไม่ได้มีการกำหนด เรื่องของอายุความ ที่เวลาเจ้าของบัญชีเนี่ยนะครับจะมาเรียกร้องเงินจากคืนจากธนาคารเนี่ย ว่ามีอายุความมากน้อยแค่ไหนนะครับงั้นพอไม่มีการกำหนด อายุความไว้โดยเฉพาะสำหรับกรณีลักษณะอย่างนี้นะครับงั้นการที่เจ้าของบัญชี จะมาใช้สิทธิเรียกร้องในการฟ้องร้องธนาคาร ให้รับผิดชดใช้เงินที่หักไปโดยไม่ชอบในบัญชีคืนมาเนี่ย ก็ถือว่าต้องใช้อายุความ10 ปีนะครับซึ่งเป็นอายุความทั่วไปนะครับเงื่อนไข การหนึ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือว่าในการเรียกร้องเงินคืนลักษณะนี้นะครับบางทีเราก็อาจต้อง ระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะครับแม้แต่ คดีนี้ก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าธนาคารบริษัทกจะเรียกร้องเงิน1 ล้านบาทคืนนะครับ แต่ว่าพฤติการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าบริษัทกเองเนี่ย ก็มีส่วนที่ไม่ระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับที่ควรจะดูแลระมัดระวังการเก็บรักษาเช็คเนี่ยให้ดีกว่านี้ มันก็เหมือนกับบริษัทกเนี่ยก็มีส่วนในการ ประมาทอยู่ด้วยนะครับทำให้เกิดเหตุที่ว่าเพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่บริษัทกเนี่ย จะสามารถเรียกร้องเงินคืนได้ ถ้าเกิดพฤติการที่มันแสดงให้เห็นว่าตัวเองก็มีส่วนที่ก่อให้เกิดความผิดพลาดตรงนี้ด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้สามารถเรียกร้องเงินได้เต็มตามจำนวนที่เรียกร้องไปนะครับก็ถือว่ามีส่วนผิดเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณแหละครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยผิดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต้องหักลดตามสัดส่วนกันไปนะครับก็เนื้อหาสาระที่เราพูดคุยกันก็คงจะครบถ้วนนะครับก็คงเป็นข้อคิดที่คงจะฝากไว้สำหรับทุกท่านนะครับว่า เรื่องเช็คก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่ใช้ในการทำมาค้าขายค่อนข้างเยอะการเก็บรักษาก็ต้องดูแลด้วยความระมัดระวังนะครับเพียงแต่ว่าถ้าบังเอิญเกิดเหตุไปมีการเอาไปปลอมลายมือชื่อขึ้นมา ถ้าเกิดเห็นว่าการที่ปลอมลายมือชื่อที่ว่านะครับมีส่วนของธนาคารที่เขาอาจจะประมาท ทำผิดขาดตกบกพร่องไปนะครับในกรณีลักษณะอย่างนี้เนี่ย เจ้าของบัญชีก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกร้องเงินคืนได้นะครับแล้วก็อายุความที่จะสามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องเงินคืนได้นะครับก็จะเป็นอายุความทั่วไปก็คืออายุความ10 ปีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูข้อเท็จจริงแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถศึกษาได้นะครับจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5095/2569 2562 นะครับก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมอีกเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการติดตามข่าวสารยังไม่ขาดตกบกพร่องกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วในตอนหน้าเรากลับมาพบกับสาระดีๆจากรายการฎีกา InTrend กันใหม่ ในตอนนี้ครับสวัสดีครับ
Preview.